สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช ซึ่งเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นมังงะวันพีชตัวเต็มในตอนที่ เก้าเจ็ดเก้า และในตอนนี้มีชื่อตอนว่า ปัญหาครอบครัว โดยหน้าปกในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเผ่าทอทอต้านะฮะ ที่กำลังออกเรือแล้วก็ไปเจอกับเรือของฝ่ายบิ๊กมัมที่มีใครบางคนนั้นนอนอยู่ในนั้น ส่วนเนื้อหามังงะในตอนที่ เก้าเจ็ดเก้า ก็จะเริ่มตอนไปที่เกาะโอนิกาชิมะ ซึ่งโอโรจิในตอนนั้นก็กำลังเพลิดเพลินนะฮะ และก็กำลังประมาทเพราะว่าเขาเนี่ย มั่นใจว่าด้วยข้อมูลของคันจิโร่ในตอนนี้เนี่ยมันทำให้เขานั้นรู้ความเคลื่อนไหวของศัตรูทั้งหมด แล้วก็ได้ใช้แผนการระเบิดสะพานแล้วก็จัดการพวกนั้นซะเรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็ทำการปิดทางไม่ให้พวกซามูไรเนี่ย ได้มีโอกาสแก้แค้นเลยแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้นเหล่าวิญญาณแห่งตระกูลโคสกิเนี่ยย่อมไม่มีทางหลอกหลอนเขาได้อีกต่อไป แต่ว่าในตอนนั้นที่เกาะโอนิกาชิมะเนี่ย การบุกรุกของพวกคินามอนก็ได้เปิดฉากขึ้น โดยมีทัพตะวันออกที่นำโดยคินามอน ทัพใต้ที่นำโดยเดนจิโร่ ซึ่งพวกเขาในตอนนั้นมีกำลังพลนะฮะรวมทั้งสิ้นกว่า ห้าพัน คน ส่วนเรือดำน้ำของรอในปัจจุบัน พวกเขาแล้วก็กลุ่มเก้าปอกดาบแดงก็ได้ร่วมเดินทางนะฮะผ่านทางใต้ทะเลเพื่อไปยังปราสาทด้านหลัง ซึ่งก็คือในตอนปัจจุบันนี้เนี่ย เดนจิโร่จะบุกไปทางซ้าย ส่วนคินามอนนั้นบุกไปทางขวา ส่วนพวกของรอนั้นก็ดำน้ำไปนะฮะ เพื่อที่จะบุกถึงตัวปราสาทแล้วก็จัดการกับไคโดแล้วก็โอโรจิ แต่ว่าจู่ๆเนื้อเรื่องก็ได้ตัดภาพไปที่คันจูโร่ โดยฝ่ายคันจูโร่ที่จับโมโมนุสเกะเป็นตัวประกันเนี่ย ก็กำลังมุ่งหน้าไปหาโชกุนโอโรจิ แต่ว่าเขากลับเจอปัญหานะฮะ ตามที่คินามอนนั้นคาดเดาจนทำให้ในตอนนี้เนี่ย คันจูโร่ก็ยังไม่สามารถไปถึงตัวโอโรจิได้ ซึ่งคันจูโร่ในตอนนั้นก็ได้พูดนะว่า ข้าก็เพิ่งจะเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรกนี่แหละ ไม่นึกเลยว่ามันจะซับซ้อนขนาดนี้ เจ้าพวกนี้เขาไม่มีทางเชื่ออยู่แล้วล่ะนะ ว่าข้านั้นไม่ใช่ศัตรู ทางทางที่ข้าต้องรีบไปรายงานเรื่องคินามอนแล้วก็เรื่องพวกมันเนี่ยกับท่านโอโรจิให้เร็วที่สุดแท้ๆ และข้าจะหาท่านโอโรจิให้เจอได้ยังไงล่ะเนี่ย ส่วนโมโมที่ถูกมัดไว้ก็ได้มองนะฮะไปยังมีดสั้นเล่มหนึ่งที่ตกไปที่พื้น และเนื้อเรื่องก็ได้ตัดภาพไปที่งานฉลองแล้วก็บอกว่า ในตอนนี้เหล่าศัตรูยังไม่รู้ตัวกันเลยว่า มีทหารกว่า ห้าพัน คนนั้นบุกมาที่เกาะนี้แล้ว และจู่ๆก็มีเสียงถามแฟรงกี้ขึ้นมานะว่า ทุกคนหายไปไหนกันหมด ส่วนแฟรงกี้ก็บอกนะว่าเดี๋ยวก็ตามมาทันเอง จินเบย์ก็เลยพูดขึ้นมานะว่า เจ้านั่นมันก็เห็นตอนศึกที่เกาะเงือกด้วยนี่นา ส่วนแฟรงกี้ก็ได้บอกนะว่าไม่ใช่เจ้านั่น ให้เรียกมันว่าคุโรไซเบอร์สี่ หรือว่าก็คือมอเตอร์ไซค์แรดดำของแฟรงกี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็แบ็คคิโอแทงเบอร์ห้า ส่วนชอปเปอร์ที่อยู่บนนั้นก็ได้พูดนะว่า ส่วนกับผมผู้บัญชาการชอปเปอร์เป็นผู้คุมรถถังครับผม นามิก็เลยบอกนะว่ายอดเลย เท่านี้ก็ลุยได้แบบไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว แครอทก็เลยพูดเสริมนะว่าเท่สุดๆเลยลูกพี่ช็อป ไม่รู้เลยว่ามีของแบบนี้อยู่ในเรือซันนี่ด้วย ชอปเปอร์ก็เลยบอกกลับไปว่าเชื่อมือได้เลยครับผม แต่แล้วแฟรงกี้ก็ตังหงิดใจขึ้นมาแล้วก็ถามนะว่า แล้วลูฟี่หายไปไหนล่ะ จินเบที่ดูเหมือนจะรู้เรื่องราวก็เลยบอกนะว่า อ๋อพอเห็นว่าคิดแล้วก็พรรคพวกนะ บุกเข้าไปทางด้านหน้าตรงๆลูฟี่ก็เลยบอกว่า เจ้าพวกนั้นไม่รู้แผนการของคินนามอนเลยสักนิด ดีแหละ ฉันจะไปหยุดพวกมันเอง ไว้ใจได้เลย กลุ่มหมวกฟางทุกคนก็เลยบอกนะว่า ไปก่อเรื่องให้เละกว่าเดิมแน่ๆและจินเบก็เลยบอกต่อนะว่า แต่พอฉันบอกโรโรโนอาโซโลไปเนี่ย เขาก็ตอบฉันกลับมาว่าลูฟี่น่ะ มีแต่จะก่อเรื่องให้ใหญ่โตกว่าเดิม งั้นฉันจะไปห้ามหมอนั่นเอง กลุ่มหมวกฟางทุกคนก็เลยร้องไห้ออกมาแล้วก็บอกนะว่า หลงทางไปคนเดียวแล้วแง่แง่ แต่ว่าซันจิก็ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นแล้วก็บอกว่า เจ้าบ้าพวกนั้นนะช่างมันเถอะ พวกเรานั่งรถถังไปที่จุดนัดพบดีกว่านะคุณนามิ แต่ว่าซันจิก็ต้องเศร้านะฮะ เพราะว่าในตอนนั้นรถถังนั้นเต็มแล้ว ซันจิก็เลยบอกว่าอุซบหลีกไปเลยนะแก ตรงนั้นมันสวรรค์หรือไงฟะ อุซบก็เลยบอกว่าฝันไปเถอะ นายยิงปืนใหญ่เป็นซะที่ไหนล่ะ ส่วนแฟรงกี้ที่ขับมอไซค์อยู่ก็ได้ถามนะว่า ซ้อนหลังฉันไปไหม โรบินที่ยืนอยู่กับบูก็เลยบอกนะว่า ให้ซ้อนได้เหรอใจดีจังเลยนะ แต่ว่าพูดยังไม่ทันขาดคำเนี่ย บูก็ได้ขึ้นไปซ้อนแล้วก็บอกนะว่า งั้นผมขอรบกวนด้วยนะครับ แฟรงกี้ก็เลยขับรถออกไปแล้วก็บอกนะว่า เป็นแกหรอกเหรอ ปกติเขาต้องให้ผู้หญิงซ้อนไม่ใช่หรือไง บูก็เลยตอบกลับไปด้วยเสียงของเรานะว่า มิตรภาพระหว่างลูกผู้ชายเนี่ย มันก็ดีเหมือนกันนะครับ และบูก็หัวเราะไปตลอดทาง และแฟรงกี้ก็บอกชอปเปอร์นะว่าผู้บัญชาการช็อป ไว้ไปประกอบร่างกันด้านหลังก่อนนะ ขอให้นายโชคดี และซันจิก็ชวนโรบินนะว่า โรบินจัง มากับฉันเถอะ แต่ว่าโรบินก็ไม่ได้ไปด้วยนะฮะ ด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าเกิดนั่งบนหลังรถถังเนี่ย ตัวก็เปื้อนฝุ่นแย่สิ เดินไปกันเถอะจินเบ ส่วนจินเบก็บอกว่าเป็นกลุ่มที่คึกคืนไม่เปลี่ยนเลยแฮะ ในศึกนี้มีแต่คนเลือดร้อน ยิ่งจำเป็นที่ต้องมีใครสักคนคอยจับตาดูการรบโดยรวมอยู่เสมอ โรบินก็เลยชมนะว่าเป็นผู้ใหญ่จังนะ จินเบก็เลยบอกว่านี่เป็นศึกครั้งแรกของฉัน หลังจากที่เข้ากลุ่มหมวกฟางนี่นา ฉันจะพยายามช่วยเต็มที่เลย แต่ว่าในตอนนั้นก็มีเงาดำๆนะฮะ ที่กำลังมองสองคนนั้นอยู่ และเนื้อเรื่องก็ได้ตัดภาพไปที่กลุ่มหกล่องนภา ที่พวกเขานั้นอยู่ต่อหน้าไคโดนะฮะ แต่ว่าจู่ๆอุนติก็ได้พูดขึ้นมาว่า ท่านไคโดเจ้าขา ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะเจ้า เพจวันก็เลยมาเตือนนะว่าพี่ พูดเจ้าขาผิดแล้วมั้ง ไคโดก็เลยเอ่ยปากขึ้นมาว่า ดื่มกันอยู่หรือเปล่า ซาสกิก็เลยบอกว่าดื่มกับพวกลูกกระจอกนะ มันก็ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย ผมอยากดื่มกับคุณมากกว่านะคุณไคโด ไคโดก็เลยตอบกลับนะว่าเออ ไว้เดี๋ยวไปดื่มกันที่ห้องโถงก็ได้ วันนี้ไม่ต้องมีพิธีรีตองหรอก ที่จริงฉันตั้งใจจะให้พวกแกนะ ได้เจอกับหลินลินซะหน่อยแต่ว่ายายนั่นนะ ก็ยังเปลี่ยนชุดไม่เสร็จเลย งั้นค่อยเอาไว้ทีหลังก็แล้วกัน แล้วก็เมื่อกี้นี้เกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อยนะ ก็เลยต้องให้พวกแกนั้นรอซะนาน อุนติก็เลยบอกนะว่า อึดอัดยืดยาดอยู่ได้น่ารำคาญชะมัด เพจวันก็เลยต้องมาเตือนพี่สาวนะว่าใจเย็นหน่อย และไคโดก็บอกต่อนะว่าเอาเหอะ ที่จริงแล้วฉันก็ไม่ได้เป็นคนเรียกพวกแกมาหรอก พวกหงล่องนภาก็เลยสงสัยนะว่าใครเป็นคนเรียก และจู่ๆคิงนั้นก็ได้ออกมาแล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยเป็นคนเรียกพวกแกมาเอง พร้อมกับบอกเหตุผลนะว่าถ้าเกิดบอกพวกแกไปตรงๆเนี่ย ก็คงจะมีบางคนไม่ยอมมาใช่ไหมล่ะฮูฮูซาสกิ เพราะอดีตกัปตันของกลุ่มโจรสลัดอย่างพวกแกนะ ก็จ้องจะชิงตำแหน่งดารานำของพวกเราอยู่แล้วนี่นา ฮูฮูก็เลยบอกนะว่าก็องค์กรของพวกเราเนี่ยเลื่อนขั้นได้ตามความสามารถนี่นาอยากได้ตำแหน่งแกมันผิดตรงไหนกัน และเมื่อพวกเขาเริ่มทะเลาะกันไคโดก็เลยบอกนะว่าพวกแกนะ พอได้แล้วเดี๋ยวงานเลี้ยงสนุกสนุกจะเสียหมด ว่าแต่คิงแกเรียกเจ้าพวกนี้มาทำไมล่ะ คิงก็เลยบอกนะว่าผมได้ยินเรื่องปัญหาของคุณที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อสักครู่ก่อน ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องใช้งานเจ้าพวกนี้ ไคโดก็เลยบอกนะว่าก็จริงอยู่ เป่าหวง ทวนตารางวันนี้ให้ฟังหน่อยสิ แล้วจู่ๆก็มีคนกระโดดลงมาจากเพดานนะฮะ แล้วก็บอกว่าได้ค่ะ ตอนนี้ท่านควีนกำลังดูแลเวทีคังมูระทองอยู่ หลังจากนี้ดารานำทั้งสามท่านพร้อมกับท่านฟุโคโรคุจูจะขึ้นเวทีไป และในลำดับถัดมาท่านโอโรจิแล้วก็ท่านไคโดนะ ก็จะกล่าวสุนทรพจน์ จากนั้นก็รอให้เรือของกลุ่มบิ๊กมัมมาถึง และท่านไคโดกับท่านบิ๊กมัมก็จะขึ้นประกาศก่อตั้งพันธมิตรกลุ่มโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก และลำดับสุดท้ายก็คือประกาศสำคัญจากท่านไคโด ซึ่งเป่าห่วงที่กำลังพูดอยู่นั้นมีตำแหน่งดาราเด่นนะฮะ โดยเขานั้นเป็นผู้กินผลสมายพญากระรอกบิน และเมื่ออุนติได้ฟังเช่นนั้นก็เลยบอกนะว่า ประกาศสำคัญทำไมต้องกักให้อยากรู้ด้วย ไม่สมเป็นท่านไคโดเลย แบบนี้มันน่าหมั่นไส้นะเจ้าคะ ไคโดก็เลยบอกนะว่าเออฉันรู้น่ะ แต่พูดเร็วไปก็มีแต่จะสร้างความวุ่นวายซะเปล่าๆเอาเป็นว่างานที่อยากจะให้พวกแกช่วยทำก็คือ จงไปตามหาลูกชายบ้าของฉันที่หายตัวไปในวันนี้เจ้ายามาโตะนั้นน่ะ พาตัวมันกลับมาซะ แบ็กมาเลียก็เลยบอกนะว่าแหมงานนี้ท่าทางจะหนักน่าดู แปลว่าประกาศสำคัญที่ว่านั้นน่ะ เกี่ยวข้องกับคุณหนูยามาโตะสินะ ไคโดก็เลยบอกว่าก็ทำนองนั้นแหละ และอุนติก็พูดแทรกขึ้นมาอีกครั้งนะว่า ยุ่งยากชะมัด นี่มันปัญหาภายในครอบครัวนายไม่ใช่หรือไง ส่วนฮูฮูก็ได้บอกนะว่า และถ้าหากลับมาได้อย่างปลอดภัยล่ะ ไคโดก็เลยบอกว่าฉันจะให้สิทธิ์แกเลิกท้าสู้ กับดารานำคนไหนก็ได้ ไม่มีปัญหาใช่ไหม ซึ่งคิงแล้วก็แจ็คก็บอกว่าครับไม่มีเลย และเนื้อเรื่องก็ได้ตัดภาพไปที่ลูฟี่ ซึ่งลูฟี่ในตอนนั้นก็ได้บุกไปที่งานเลี้ยงนะฮะ แล้วก็บอกว่าหายตัวไปไหนของเขานะเจ้ากิซาโอะ คนที่ไม่ได้รู้เรื่องราวโอเด้งอย่างหมอนั่นน่ะ ได้มาทำตามอำเภอใจซะงั้น ได้เห็นเกซาโอะหรือเปล่า พวกลูกน้องไคโดที่เมาอยู่ก็เลยถามมาว่ากิซาโอะใครกัน แต่ว่าเหมือนฉันเคยเห็นหน้าแกจากที่ไหนนะ และลูฟี่ก็หันไปเจออาหารแล้วก็บอกนะว่า ว่าแต่อาหารน่ากินเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แล้วจู่ๆก็มีชุดลูกกดหรือว่าถั่วแดงร้อนนะฮะ สาดมาที่หัวลูฟี่แล้วก็มีคำพูดบอกว่า นี่มันถั่วแดงต้มนี่นา ที่นี่วงเล่านะ เราก็เล่นเรื่องไงกัน ทหารอีกคนก็เลยบอกนะว่า เห็นว่าคราวนี้ทำมาเยอะเกินไปนะ ก็เลยมีแบ่งมาให้พวกเราด้วย ส่วนคนที่เมาอยู่ก็เลยบอกนะว่า ไอ้บ้า มันกินแก้มเหล้าได้ที่ไหนกันล่ะ ทิ้งไปเลยไอ้ของหวานเจี๊ยบพันนี้ เอาไปเททิ้งที่เมืองโคโบเลน่ะ ชาวบ้านที่นั่นมันคงดีใจแล้วก็เลียดินกันใหญ่แน่ ไอ้พวกคนจนน่ะ แค่ยังมีชีวิตอยู่ได้ก็ควรสำนึกบุญคุณเราแล้ว ซึ่งลูฟี่ในตอนนั้นก็ได้นึกถึงทามานะฮะ ที่เขานั้นเคยถามทามาว่านี่เธอ เพิ่งเคยกินถั่วแดงต้มครั้งแรกเลยหรือไง ซึ่งในตอนนั้นทามาก็ได้ตอบนะว่า ช่างเป็นอาหารที่หรูหราเหลือเกิน นี่ต้องเป็นวันเกิดที่ดีที่สุดของข้าแน่ๆ และหลังจากนั้นลูฟี่เนี่ยก็มีใบหน้าที่จริงจังด้วยความโกรธ แล้วก็เนื้อหาวันพีชในตอนที่ เก้าเจ็ดเก้า ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เรียกได้ว่าจบแบบรู้เลยนะว่าตอนต่อไปเนี่ยลูฟี่จะต้องก่อเรื่องแน่ๆ โอเค และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน แล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ